สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Sean Best ในการที่จะมาอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันครับ เรามาพูดถึงเฉพาะคู่ที่น่าสนใจกันเหมือนเดิม เช่นเคยนะครับ เพราะหากจะแบบจะให้พูดถึงทุกๆคู่ทุกๆลีกนี่มันก็ไม่ไหวนะครับ <laughs> เอาเฉพาะคู่ที่แบบน่าสนใจเป็นประเด็นที่แบบมันควรจะหยิบเอ่อเอามาฝากท่านผู้ชมกันแล้วกันนะครับ คู่แรกครับที่ผมจะนำมาฝากวันนี้ก็คือเป็นผลคู่ระหว่างเชลซีเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์เสมอกับคริสตัลพาเลซไปแบบจืดชืดเลยนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ไร้สกอร์นะครับ ซึ่งมีประเด็นที่ต้องพูดถึงกันด้วยนะครับในระหว่างเกมเกมนี้เพราะว่าพาเลซเนี่ยมาได้ประตูออกนำในนาทีที่ สิบสาม นะ อันที่จริงแล้วนะครับ แต่แต่แต่มาโดน วี เอ อาร์ นะครับเช็คแล้วก็ริบประตูนี้คืน เนื่องจากคือตอนแรกเนี่ยรวมถึงผมด้วยนะ แฟนๆทั่วโลกหรือว่ารวมถึงผมด้วยเนี่ย คิดว่าอาจจะเป็นการฟาวล์ของกัปตันทีมของพาเลซอย่างเจ้ามาร์เกฮีนะ เพราะว่ามีไปบงไปเบียดเอ่อไกเซโดที่มาอยู่ใกล้ๆกับเขาอะนะครับ เบียดให้ไกเซโดแบบเสียจังหวะเสียการทรงตัวไป และทำให้บอลที่มันออกจากเท้าของเอเซ่เนี่ยนะครับทะลุผ่านช่องดังกล่าวพอดีช่องระหว่างที่ไอ้คู่นี้มันเบียดกันนะครับ แล้วเข้าประตูไป ซึ่งตอนแรกเนี่ยพอเช็ค วี เอ อาร์ นะครับ มันก็ได้เห็นภาพชัด ได้เห็นแบบภาพช้าจากจังหวะนี้นะครับ ว่าแบบเออมันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้น นึกว่ามันจะจะเป็นการฟาวล์นะครับ ซึ่งอันที่จริงเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นจังหวะนี้นะครับ คือที่ผู้ตัดสินตัดสินไม่ให้ประตูนี้เนื่องจากมันเป็นเอ่อฟาวล์เทคนิคครับ ก็คือเอเซ่เนี่ย เออไม่ใช่เอเซ่ครับขอไป ทางด้านของเอ่อเกฮีนะครับ ไปทำผิดกฎตรงที่ เขาเนี่ยไปอยู่ใกล้กับกำแพงของเชลซีนะครับ ซึ่งมันอยู่ในระยะหนึ่งหลานะ ต้องออกห่างจากระยะหนึ่งหลานะครับ ในในระหว่างกำแพงของเชลซีนะครับ ต้องอยู่ไกลออกมาอย่างน้อยหนึ่งเมตรหรือหนึ่งหลา ก่อนที่บอลจะออกจากเท้าของผู้ซัดฟรีคิกนะครับ ซึ่งเอ่อเนื่องจากผิดกฎดังกล่าวนี่แหละทำให้ประตูนี้ไม่เป็นประตูกับฝ่ายทีมเยือนนะครับทำให้จบเกมนี้ลงไปก็ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ เรียกว่าน่าผิดหวังไม่น้อยนะสำหรับทีมที่เป็นแชมป์โลกมาอย่างเชลซีนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ คู่ต่อมาครับเป็นทีมเจ้าป่าอย่าง Nottingham Forest ที่เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของ Brentford นะ โดยเจ้าบ้านเนี่ยได้ประตูออกนำตั้งแต่นาทีที่ห้าครับจากคริสวูดโอ้โหยังคงร้อนแรงเหมือนเดิมนะครับซีซั่นนี้มาได้ประตูออกนำเป็น สองศูนย์ อีกครั้งจากเอนดอยและประตูที่สามนะครับมาได้ประตูในนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสองครับก่อนจบครึ่งแรกจากคริสวูดคนเดิมกดคนเดียวสองตุงไปเลยนะครับทางด้านผู้มาเยือนเนี่ยมาได้ประตูปลอบใจในนาทีที่เจ็ดสิบแปดครับมาได้เป็นประตูจุดโทษนะเอ่อเป็นทางด้านของเตียโก้นะครับพาทีมไล่มาเป็นสามประตูต่อหนึ่งก่อนที่จะจบเกมนี้ลงไปครับจบลงด้วยผลสกอร์ดังกล่าวทีมเจ้าบ้านก็คว้าสามแต้มไปก่อนนะครับในเกมนัดแรกของฤดูกาลพรีเมียร์ลีก คู่ต่อมาครับเรียกว่าเป็นคู่ไฮไลท์ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะเป็นคู่ในช่วง สี่ทุ่มครึ่งนะครับแมนยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับซึ่งเป็นทางฝั่งผู้มาเยือนครับที่เฉือนเอาชนะไปได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากประตูโทนของเจ้าริคาโดคาฟิออรี่นะครับที่ส่งให้ทีมขึ้นนำไปตั้งแต่นาทีที่สิบสามนะครับเป็นการออกมาตัดบอลผิดพลาดของผู้รักษาประตูอย่างบายินดีนะครับซึ่งออกมาตัดแบบ ปัดปลายนิ้วมือนะครับฉลับ จากมือของเขาเนี่ยไป เข้าทางหัวของคาฟิออรี่ที่รอโขกอยู่ที่เสาไกลนะครับซึ่งมันก็ไม่ยากเลยนะพอไปถึงหัวของเขานะครับแค่สัมผัสเล็กๆไปก็เรียบร้อยนะครับ tap in แบบหน่อยๆ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็มีถกเถียงกันนะว่าเฮ้ยมันฟาวล์หรือเปล่านะครับจังหวะนี้เพราะว่ามีบงเบียดอะไรกันเงี้ยนะครับทำให้บายินดีเนี่ยออกมาตัดบอลได้แบบไม่ถนัดถนีมากนักนะครับแต่แล้วครับผู้ตัดสินก็เอ่อเห็นพ้องต้องกันกับทีม วี อาร์ ว่าประตูนี้เคลียร์เป็นประตูนะครับให้เป็นประตูของอาร์เซนอลไป ก็เป็นจังหวะชี้ขาดของผลเกมนี้ไปเลยนะครับเป็นผลตัดสินแบบสำคัญของเกมเกมนี้ที่ทำให้ผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลครับบุกมาคว้าสามแต้มในรังโอลด์แทฟฟอร์ดนั่นเอง ตัดมาที่แดนน้ำหอมลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อเจ้าของแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับต้องบุกไปเยือนน็องส์นะครับซึ่งเป็นฝั่งผู้มาเยือนครับอย่าง พี เอส จี บุกไปเอาชนะได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากประตูโทนของวิตินยานะครับ แต่ที่จริงเนี่ยในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับหลังจากนาทีหกสิบเจ็ดออกนำจากวิตินยาไปใช่ไหม อีกสิบนาทีต่อมาครับนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดกอนซาโล รามอสเนี่ยเหมือนจะทำประตูเข้าไปแล้วนะครับส่งบอลไปซุกก้นตาข่ายแล้วแต่มาโดน วี เอ อาร์ ริบคืนนะครับทำให้เกมเกมนี้จบลงไป พี เอส จี บุกมาเอาชนะไปได้เพียงหนึ่งประตูเท่านั้นนะครับ ตัดมาในศึกโคปป้าอิตาเลียกันบ้างนะครับแม่ทีมทีมนี้มันจะเป็นทีมใหม่ของใครกันนะ <laughs> เข้าเรื่องกันดีกว่านะครับเป็นเอซีมิลานครับที่ชนะบารีไปสองประตูต่อศูนย์นะครับมาได้ประตูออกนำ หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่นาทีที่สิบสี่จากราฟาเอลเรอัลเริ่มต้นครึ่งหลังมาได้เพียงนาทีที่สี่สิบแปดมาได้ประตูออกนำอีกครั้งเป็นสองประตูต่อศูนย์จากคริสเตียนพูลิซิตทำให้จบเกมนี้ลงไปครับจบลงด้วยผลสกอร์ดังกล่าวลูกทีมของแมสอเลกีก็ คว้าชัยได้นะครับในเกมแรกอย่างเป็นทางการของสโมสรในซีซั่นนี้นะครับลูก้าโมดิชเนี่ยก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อหน้าแฟนๆในซานซีโร่ด้วยนะครับในเกมเกมนี้ พาท่านผู้ชมมาปิดท้ายกันที่ผลสกอร์ของเกมลีกในลีกบราซิลเลยนะครับซึ่งทำไมผมถึงเอามาพูดถึงนำมาฝากท่านผู้ชมก็เพราะว่าตัว เอ ของทั้งสองทีมนี้นะครับเป็น คนที่ท่านผู้ชมนะครับรู้สึกคุ้นเคยเป็นอย่างแน่นอนนะครับถ้าหากแบบได้ยินชื่อไปนะครับหลังจากนี้เป็นการพบกันของศึกหนีตายครับซานโตสของเนมานะครับจะเปิดรังรับการมาเยือนของวาสโกดากามานะครับที่มีแข้งตัวเออย่างฟิลิเป้คูตินโญ่นำทัพนั่นเองซึ่งก่อนเกมเกมนี้เนี่ยเนมากับคูตินโญ่ก็เข้าทักทายแบบชื่นมื่นเลยครับเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ สมัยทีมชาติบราซิลชุดเล็กเลยนะครับโอ้โหก็ความสัมพันธ์ยังคงแบบยอดเยี่ยมนะครับโดยเกมนี้เนี่ยโอ้โหทำเอาแฟนๆเจ้าบ้านเนี่ยถึงกับช็อกเลยนะครับตลอดทั้งเกมก็เชียร์แบบหันหลังให้สนามนะเพื่อประท้วงสโมสรอะไรแบบนี้ครับ แล้วทำไมผมถึงบอกกับท่านผู้ชมว่าแฟนๆเจ้าบ้านเนี่ยถึงกับช็อกเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ครับทุกคนบทสรุปของเกมเกมนี้วาสโกดากามาผู้มาเยือนบุกมาถล่มเจ้าบ้านไปได้ถึงศูนย์ประตูต่อหกเลยนะครับฟังไม่ผิดนะศูนย์ประตูต่อหกนะครับวาสโกดากามาที่ก่อนเกมเนี่ยมีอันดับเป็นรองซานโตสอยู่หนึ่งขั้นนะก็คือวาสโกดากามาเนี่ยอันดับที่สิบหกครับซานโตสเจ้าบ้านอันดับที่สิบห้านะเจ้าบ้านเนี่ยมีคะแนนมากกว่าพวกเขาอยู่ห้าคะแนนเลยนะครับเพราะว่าวาสโกดากามาก่อนจะชนะเกมนี้มีเพียงสิบหกแต้มนะครับซานโตสมียี่สิบเอ็ดแต้ม เรียกว่าจากเอฟเฟกต์หลังเกมนี้ครับทำให้กุนซือนะครับกุนซือของซานโตสอย่างเคลแบร์ซาเวียนะครับโดนซาเวียจริงๆด้วยนะ <laughs> สมชื่อเลยนะครับ โดนไล่ออกนะครับโดนไล่พ้นจากตำแหน่งกุนซือของสโมสรทันทีด้วยเนมาตัวเอของซานโตสนี่ก็โอ้นะครับหลั่งน้ำตาออกมาไม่หยุดนะครับต้องมีทีมสตาฟนะเข้ามาปลอบนะครับ ก็ไม่แปลกใจนะครับทำไมกุนซือถึงโดนไล่ออกนะครับเนมาถึงหลั่งน้ำตาเพราะว่าตลอดในช่วงทั้งเกมนี้ครับแฟนบอลก็เชียร์แบบหันหลังให้สนามจบเกมนี้โดนถล่มแบบสู้ไม่ได้ศูนย์ประตูต่อหกยิงประตูไม่ได้เลยนะครับสู้ไม่ได้โดนถล่มเละเทะไม่แปลกนะครับที่ ผลมันจะออกเป็นแบบนี้นะครับกุนซือโดนไล่ออก พาท่านผู้ชมมาเข้าสู่ช่วงข่าวตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างนะครับซึ่งข่าวแรกของวันนี้เป็นสถานการณ์ของรัสมุสฮอยลุนนะครับก่อนเกมที่แมนยูเปิดรังต้อนรับอาร์เซนอลเนี่ยก็เป็นที่รู้กันแล้วนะครับว่าฮอยลุนโดนหั่นชื่อออกจากทีมแมนยูไนเต็ดนะครับไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรอง โรมาโน่เนี่ยเขาได้รายงานเสริมจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับว่าฮอยลุนเนี่ยเอ่ออันที่จริงเขามีความตั้งใจนะมีความตั้งใจที่จะ อยู่กับสโมสรต่อไปสู้เพื่อแย่งตำแหน่งต่อไป แต่จากสถานการณ์ดังกล่าวที่ไม่มีชื่อในนัดล่าสุดเนี่ยโรมาโน่บอกว่ามันจบลงแล้วครับเส้นทางเอ่ออาชีพของเขากับยูไนเต็ด และอโมริมนะครับอโมริมก็อโมริมกับแมนยูไนเต็ดเลยนะโรมาโน่เขารู้มานะครับเขาบอกว่า ได้ส่งข้อความไปหานักเตะแบบชัดเจนเลยว่าให้ย้ายออกจากทีมไปโอ้นะครับซึ่ง เหมือนโดนทำลายความตั้งใจไงไม่รู้เนาะนะครับ โดยกองหน้าชาวเดนมาร์กครับเมื่อรู้งี้ก็เตรียมเลยครับเตรียมที่จะย้ายออกจากทีมไปในเร็วๆนี้นะครับซึ่งกำลังพิจารณาทางเลือกต่างๆนะในขณะที่ทางด้านของ เอ ซี มิลานนะครับ เอ ซี มิลานจากอิตาลีและอีกสองสโมสรนะสองสโมสรปริศนาเลยนะครับโรมาโน่ไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับว่าเป็นสโมสร แห่งไหนนะครับที่สนใจในตัวนักเตะ แต่จะเป็นในข้อตกลงยืมตัวนะครับโอ้ยืมตัวก่อนเพราะว่าก็ไม่ต้องการแบบซื้อขาดก่อนแหละนะครับเมื่อฟอร์มก็ไม่ได้แบบเปรี้ยงอะไรขนาดนั้นนะครับในระยะเวลาที่อยู่กับทัพปีศาจแดงเนาะนะครับนี่คือสถานการณ์ของฮอยลุนครับก่อนเกมที่แมนยูพบกับอาร์เซนอลเมื่อคืนนี้ มาต่อเนื่องกันด้วยข่าวที่มันยังคงวกวกวนๆกับทัพปีศาจแดงนี่แหละครับนะครับข่าวต่อไป ก็เป็นการรายงานของโรมาโน่นะครับก่อนเกมที่แมนยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลเช่นกันนะครับเพราะว่าไม่เพียงแต่ฮอยรุนนะครับที่โดนหันชื่อทิ้งออกจากทีมเมื่อคืนนี้แต่จะเป็นผู้รักษาประตูคนนี้ด้วยครับอย่างอังเดรโอนาน่านะครับที่โดน drop ไปเหมือนกันนะครับซึ่งอโมริมเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมด้วยนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยนะครับผู้รักษาประตูรายนี้ไม่มีอาการบาดเจ็บแล้วนะครับซึ่งอโมริม confirm เลยนะครับมีบทสัมภาษณ์สั้นๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะหลังจากที่นักข่าวนะครับได้ถามเกี่ยวกับสถานการณ์ของโอนาน่าทำไมถึงหายออกไปจากทีมอะไรอย่างนี้นะครับ โดยอโมริมครับเขาได้พูดเอาไว้แบบนี้เขาบอกว่าอังเดรเนี่ยเขาไม่ได้มีอาการบาดเจ็บนะเขาหายดีแล้วแต่ผู้เล่นคนอื่นๆก็ทำได้ดีเช่นกันไงในช่วง pre-season ซึ่งผมกำลังหาความสมดุลให้กับทีมอยู่อะไรแบบนี้นะครับ แต่อโมริมครับเขาได้พูดต่อนะเขาบอกว่าแต่ในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันอาจจะเป็นหนังคนละม้วนก็ได้เออสัปดาห์นี้เราเลือกผู้เล่นกลุ่มนี้ไปก่อนอะไรแบบนี้นะครับอโมริมได้กล่าวนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์โอนาน่าเอาไว้แบบนี้นะครับหลังจากที่มีนักข่าวเข้าไปถามเขานะครับในช่วงต้นเกมกับอาร์เซนอล ซึ่งจากการที่บายินดีนะครับได้ออกสตาร์ทให้กับแมนยูในเกมเมื่อวานนี้โรมาโน่ได้ทิ้งท้ายไว้แบบนี้ด้วยนะขณะที่สโมสรกำลังเจรจาต่อรองอยู่กับทั้งสองดีลอย่างเลเมนผู้รักษาประตูของอันเวิร์บในลีกเบลเยียมนั่นเองนะครับและอีกหนึ่งเดียวก็คือเอมิเลโนมาร์ติเนสของแอสตันวิลล่าด้วยนะครับก็เมื่อแฟนบอลแมนยูไนเต็ดได้ยินอะไรแบบนี้ผมก็เชื่อเหมือนกันว่ามันอาจทำให้แฟนๆรู้สึกดีขึ้นมาไม่มากก็น้อยไหมอย่างน้อยๆเราก็ได้เห็นแบบ action ว่าสโมสรต้องการที่จะแก้ไขปัญหาในตำแหน่งนี้จริงๆที่มันยังคงเป็นปัญหาอยู่เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เอาอีกแล้วปัญหานี้มันยังแบบเป็นปัญหาเดิมๆที่แก้ไม่หายของทีมใช่ไหมนะครับ พาท่านผู้ชมมาปิดท้ายกันที่ข่าวของซาฟี่ซีมอนกันบ้างนะครับของ อาร์ บี Leipzig เมื่อล่าสุดครับโรมาโน่ได้มาอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ของนักเตะรายนี้นะครับว่าซาฟี่ซีมอนเนี่ยได้บอกกับทุกสโมสรเลยย้ำอีกครั้งว่าเขาต้องการย้ายไปร่วมทีมเชลซีเท่านั้นแม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงอยู่กับแมนซิตี้บ้างแต่มันก็ไม่ได้ advance หรือก้าวหน้าไปไหนเลยจริงๆปลายทางเดียวของนักเตะเนี่ยคือเชลซีเท่านั้นนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโรมาโน่เขาบอกว่ามีทั้งบาเยิร์นและสโมสรในพรีเมียร์ลีกทีมอื่นๆนะนะที่แบบไม่ใช่เชลซีนะครับ ก็ได้แบบติดต่อไปหานักเตะด้วยนะแต่ประตูโอกาสนี้ครับที่จะคว้าตัวนักเตะเนี่ยมันได้ปิดลงอย่างสมบูรณ์เลยโรมาโน่บอกแบบนี้นะครับ ในด้านของผู้เล่นเนี่ยโรมาโน่เขารู้มาแบบนี้ครับเขาบอกว่าซาฟี่เนี่ยอดทนรอเชลซีเป็นทีมเดียวเลยในตอนนี้นะครับในขณะที่การย้ายออกไปของคริสโตเฟอร์เอกุนคูจะเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะทำให้ดีลนี้มันเกิดขึ้นจริง ซึ่งโรมาโน่ยังยืนยันคำเดิมนะครับเพราะว่าไอ้เนื้อข่าวเนี่ยที่ผมอ่านไปเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นคำเดิมที่โรมาโน่ได้รายงานเอาไว้ครั้งก่อนเลยนะครับก็เนี่ยครับโรมาโน่ confirm เลยว่านักเตะรอเพียงแค่เชลซีเท่านั้น โรมาโน่เนี่ยยังได้ทิ้งท้ายเกี่ยวกับสถานการณ์ของเอ็นกุนคูเอาไว้ด้วยนะครับว่า เอ็นกุนคูที่จะย้ายไปอยู่บาเยิร์นเนี่ยมันเป็นการเจรจาต่อรองที่เป็นรูปธรรมนะไม่ใช่แค่นามธรรมเท่านั้นนะครับนั่นเท่ากับว่าดีลดีลนี้จริงจังนะครับจริงจังซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยสูงมากๆเลยนะเอ็นกุนคูกับบาเยิร์นนะครับ ในส่วนของช่วงสุดท้ายนี้ครับผมต้องรบกวนท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามาหรือจะเป็นท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่แล้วนะครับก่อนออกไปอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับท่านผู้ชมท่านใดครับที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้อะไรแบบนี้ฝากด้วยนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปคอนเทนต์ที่เป็นข่าวสารแบบนี้ที่ทางช่องของ Sean Best นะครับได้นำมาเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันแบบนี้ในทุกๆวันนั่นเองแล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปครับ